อย่างนี้
กิ้งมีรอย ขอคาร์บอน
เอาอย่างนี้เหรอ
เนี่ยเวลาที่คุณกลิ้งกระเป๋าคุณจะต้องมีรอยของปากอีกด้านหนึ่งด้วย ถ้าคุณกลิ้งแค่แบบนี้แต่ฝั่งนี้ไม่มีไม่ได้
เอาเลยเน็ตวาดไปพร้อมกับ
ต้องมีด้วย นะคะ ต้องมีรอยปากกระเป๋านี้ด้วย
คือฉันจะ
นะคะไว้อีกด้านหนึ่ง
เนี่ย
เสร็จแล้วให้คุณกลิ้ง
ถ้าตื่นมาอย่างแรก
ขอเป็น คาร์บอนอีกสี
ถ้าหนูไม่แน่ใจจะถึงไหม
ขอคาร์บอนอีกสี
ไม่ว่าจะขั้นตอนอะไรก็แล้วแต่ ถ้าทุกคน
เมื่อเป็นรูปนี้ปั๊บเราแกะออกได้
เส้นทางทุกคน
คุณจะเห็นว่าคุณจะ
แต่ที่ทุกคนมีจากทุกคนเย็น
มีเป็นรอยปากกระเป๋าเนี้ยเห็นไหมตรงนี้เว้าแล้ว ถ้าใครไม่เว้าอย่าเว้าเองก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคุณจะตัดไปทิศทางเดียวกัน ควรที่จะเต็มก่อนทั้งแผ่น
ซื้อไปเลยจบ
นะคะ แล้ว
อะไรนะ
ฝั่งนี้ก็ต้องมีรอยปากกระเป๋าด้วย
ไม่ฟังนะแต่ถูกมาก็ไม่ว่านะแต่เอาให้มันมีอะไรด้วย
เมื่อมีรอยแล้วปั๊บให้กลิ้ งรอยปากกระเป๋าเนี้ยไปไว้ด้านหน้าที่ตัวโชว์
เพราะว่าฉันไปวันแรกฉันบอกว่าพี่คะขอสูตร
เพื่อคุณจะได้วางแต่ถ้าคุณไม่กลิ้งคุณต้องเงาเป็นรูปปากกระเป๋า นะคะ
ไม่คิดไม่ออก
ตอนนี้กลิ้งกลับออกมาให้ดูก่อน เวลากลิ้งไม่ต้องหมดค่ะวางแค่ตำแหน่งที่ต้องการ
เกี่ยวอะไร เป็นดราม่าเอาไปลงเรียน ไปฟัง
นี่นะ
ทีนี้ฉันได้ใช้ตัวฉันสักที
เมื่อวานฉันลืมวันนี้ฉันเอามาแล้ว
ทีนี้ฉันก็ใส่กางเกงนอนเป็นขาม้า
ไม่ผ้าแต่วันนี้จะไม่หอบผ้ามาเลย
ตรงนี้แหละ
ใส่กางเกง
คุณต้องกลิ้งกลับมาไว้ข้างหน้าด้วย
แล้วก็
เสร็จแล้วเวลาเย็บเราก็ เอาตัวชิ้นหน้าที่เป็นปากกระเป๋าคือตรงนี้
ใช่ไหม ข้างบนเป็น
เห็นไหมคะตรงนี้คือมีเว้าแล้ว
แล้วไล่ลงข้างล่างตรงนี้เป็น
เมื่อคุณเป็นเว้าคุณต้องมีเว้าแต่ถ้าคุณไม่มีเว้าคุณก็เย็บแล้วก็เว้น
เหลือ
สำหรับคนที่ล้วงตะเข็บข้าง แต่อันนี้ของเพื่อนเป็นในลักษณะว่าตรงนี้เว้า เราก็เอาตัวนี้ที่เว้า
มาสาย
เว้ากับเว้ามาเจอกัน
หลัง
เห็นไหมคะตรงนี้เว้าเห็นไหม
ไม่มาเลย
ส่วนตรงนี้เว้า ค่ะตอนนี้แหละเราจะมาเริ่มกลัด เดี๋ยวตัดทิ้งไม่รู้โค้งทำไม
วาดกางเกงก่อนก็ได้เอาเนสไปด้วย
เนส อันนี้ใช้แค่สะโพก
นี่มาแล้วมาแล้ว
ได้ เอวอ่ะไม่ใช้หรอ
อย่างนี้ค่ะ กลัดตามรูปนี้
เป้าหน้าก็ไม่ต้องวัด
เห็นไหมคะ กลัดตามรูปตามเว้า กลัดกับตัวกางเกง ตัวนี้คือกางเกง ส่วนตัวนี้คือกระเป๋า นะคะ กลัดตามรูปเว้า เสร็จแล้วใช้จักรเนี่ยเย็บไปเลย เวลาเย็บเนี่ยสุดออกข้างนอก เย็บตั้งแต่ข้างบนไปสุด เดี๋ยวตัด เสร็จแล้วตัดเหลือ1เซนค่ะ ตัดเลย ทำการตัด เวลาเย็บก็คือเย็บตามรอยที่เข็มหมุดคือกลัด สุด พอสุดเสร็จแล้วปั๊บ ถ้ามันมีโค้งนิดๆทำไงคะ ขลิบ ตึ๊ก
ไปเร็วเริ่มวาดตาม
ไม่ต้องสุดนะคะ อย่าโดนรอยเย็บ นิดนึง นิดนึง การขลิบแบบนี้จะทำให้เวลาที่เราตลบไปแล้ว ปึ๊บ มันจะบิดได้ตามที่เราต้องการ
นึกว่าเวลาใครก็ว่ากันเก็บของพวกเธอ
ตอนนี้ถ้าเราจะเดินโชว์ เราก็จับ2อันนี้ให้เท่ากัน แล้วเนา เนาแล้วก็รีด นะคะ ให้สุดออกมาอย่างนี้นะ ไม่มีการเว้าลงนะคะ นักเรียน เวลาเย็บเองชอบเว้าลงไม่ถูก เย็บอย่างนี้ไปแล้วค่ะ อันนี้ถ้าเย็บแบบนี้แสดงว่าเราโชว์ เขาเรียกเดินกดหรือเดินโชว์ แต่ถ้าเราไม่เดินโชว์เราก็ทำไมคะ ล้มตะเข็บ ล้มตะเข็บก็คือ เมื่อเวลาเย็บเสร็จแล้วขลิบแล้ว พลิกไป พลิกไปแบบนี้ แล้วก็ทำการเย็บ ล้มตะเข็บ ล้มก็คือล้มยาวไปตามรูปของเขาเลย แล้วค่อยจับเนาขึ้นมา สมมติว่าเราพลิกไปแล้ว แล้วเราก็เย็บด้านกระเป๋านะคะ เย็บด้านกระเป๋า ตรงนี้เขาเรียกว่าล้มตะเข็บ เย็บเนี่ยตั้งแต่ปลายที่เอว ไปจนสุดตรงนี้มันจะบิดออกมาอย่างนี้ สุด พอสุดปั๊บเราจับมันเนาขึ้นมาใหม่ เราจะไม่มีตะเข็บโชว์ อย่างนี้เขาเรียกว่าล้มตะเข็บ นะคะ เมื่อล้มตะเข็บเสร็จแล้วปั๊บ หรือเดินโชว์แล้วเราก็เอากระเป๋าเนี้ยวางปูไปใหม่ กระเป๋าวางปูแล้วเอาชุดนี้ที่เราล้มแล้วหรือเราเดินโชว์แล้ว มาวางเข้าที่ เวลาวางเข้าที่ เราไม่เห็นรอยตรงนี้ใช่ไหม เราไม่เห็นรอยเอว ให้เรากลิ้งรอยเอวหรือตะเข็บข้างออกมา เพื่อเราจะได้วางให้ตรงกัน อ่ะโอเคได้แล้วก็รอยเอวนี้นิดนึง จะได้ไม่บีบ ค่ะ เมื่อเราเย็บหรือล้มแล้วเราก็จับเนี่ยตัวกระเป๋ากางเกงนี้ขึ้นมาแล้วก็มาวาง ตำแหน่งนี้เห็นไหมคะที่เมื่อกี้ทำเข็มหมุดไว้เอวกับเอวให้เจอกัน เอวกับเอวเจอกัน แล้วเข็มหมุดกลัดชุดที่หนึ่ง ส่วนพอมาข้างล่าง ข้างล่างที่ตรงนี้เป็นเส้นตรงกับปากกระเป๋าตรงนี้ให้ตรงกัน จุดนี้ที่เรากิ้งกลับออกมากันนี้ตรงกัน เห็นไหมคะตรงนี้แหละพอเข็มหมุดตรงนี้เราก็กลัดตรงที่เอว ตรงนี้ ขออีกตัวหนึ่ง มีเข็มหมุดไหมคะยืมอีกตัวหนึ่งยืมหน่อย เสร็จแล้วตรงนี้ เห็นไหมเส้นนี้คือปากกระเป๋าข้างล่าง กับตรงนี้ตะเข็บข้างเอาให้ตรงเท่ากัน เราก็เข็มหมุดกลัด พอกลัดเสร็จปั๊บตรงนี้แหละเป็นกระเป๋าล้วงเข้าไป ตรงนี้จะเป็นกระเป๋าล้วงเข้าไปได้ เมื่อล้วงไปปั๊บต้องทำไงอีกตรงตูดเปิดขึ้นมาเลยค่ะ เปิดตูดขึ้นมาปั๊บไม่ได้เย็บกลมอย่างนี้ค่ะให้เย็บตัดออกไปเลย เวลาเย็บก็คือชุดนี้ทั้งหมดเย็บตัดออกไปเลย เย็บตั้งแต่ปลายมาตรงนี้ย้ำ เสร็จแล้วโค้งคู่ โค้งอย่างนี้ไม่ถูกนะคะ เสร็จแล้วโค้งคู่เมื่อโค้งคู่ปั๊บตรงนี้จับ เนาต่อให้ตรงกับตะเข็บนี้ นี่เสร็จแล้วคุณจะได้เป็นกางเกงที่มีกระเป๋าล้วง อ่ะล้วงดู
ที่เราเขา
ล้วงดูค่ะ